แนะนำให้บนบานท้าวเวสสุวรรณเมื่อชีวิตไม่ราบรื่น อุปสรรคมากมาย ไม่เกินสามเดือนเห็นผลแน่นอน เคล็ดไหว้ขอบารมีท่านท้าวเวสสุวรรณเมื่อเกิดความติดขัดในชีวิต สำหรับใครแก้ไขด้วยตนเองแล้วยังไม่ดีขึ้นสักที ทั้งเรื่องการงาน การเงิน โชคลาภ แนะนำให้ท่านบนบานศาลกล่าว หรือไหว้ต่อท่านท้าวเวสสุวรรณ โดยวิธีนี้ท่านจะสามารถไหว้ได้เองที่บ้าน โดยจะมีรูปท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นผ้ายัน หรือลอยองค์ก็ได้นะคะ กระทำได้ดังนี้ค่ะ ให้ท่านอาบน้ำ แต่งกายให้สะอาด สุภาพ จากนั้นให้เข้าห้องพระ สมาทานศีลห้า จากนั้นจึงสวดมนต์ โดยสวดบูชาพระรัตนตรัย พาหุง ชินบัญชร แล้วให้ท่านเตรียมธูปหอมมาเก้าดอก พวงมาลัยควรเป็นดาวเรืองหรือกุหลาบหนึ่งพวง ให้จุดธูปหอม และพนมมือสวดพระคาถาท้าวเวสสุวรรณดังนี้ค่ะ นะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นนะคะ ให้สวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ อิติปิโสภควา โยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขะ พันตาพัทภูริโต เวสสะ พุทธะ พุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ สาธุ จากนั้นก็พูดชื่อและนามสกุล พร้อมด้วยที่อยู่ของตนนะคะ ขอกราบกรานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหมด และกราบขอบารมีองค์เสด็จปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นมหาราชที่ยิ่งใหญ่ ทางทิศเหนือเป็นผู้ดูแลและรักษามนุษย์ ในพระพุทธศาสนา ขออัญเชิญเสด็จมารับการกราบไหว้บูชาของพวกลูกเหล่านี้ เมื่อเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณได้ทรงรับทราบแล้ว โปรดประทานพรให้ลูกๆและครอบครัวประสบแต่สัพพสิริมงคล อุดมโชคลาภ และขอให้เสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณได้โปรดอภิบาลให้ลูกๆและครอบครัวปราศจากภัยทั้งหลายอันตรายทั้งปวงตลอดไปด้วยเทอญ ค่ะ และถ้าหากมีความทุกข์เรื่องใดๆ จะบนก็ให้กล่าวดังนี้นะคะ เนื่องจากตอนนี้ลูกมีทุกข์ มีเคราะห์ เรื่องอะไรก็ว่าไปนะคะ ลูกจึงขอกราบขอบารมีเสด็จปู่ ท่านท้าวเวสสุวรรณ ได้โปรดช่วยปัดเป่าทุกข์หรือเคราะห์เรื่อง ลูกขอพึ่งบารมี พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และท่านท้าวเวสสุวรรณ และบริวาร ขอให้เรื่อง ลูกขอบนท่าน เมื่อสำเร็จ ลูกจะทำกุศลถวายให้ ขอเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณ ได้โปรดอนุเคราะห์ลูกด้วยเถิดเจ้าค่ะ แล้วก็กราบนะคะ จากนั้นการบนบานนั้นหากบนบานในเรื่องสำคัญต้องปฏิบัติตามนี้ค่ะ หนึ่ง บนเรื่องการงานให้ท่านบนด้วยสังฆทานหนึ่งชุด ในสังฆทานให้มีรองเท้าพระหนึ่งคู่ อาสนะสงฆ์หนึ่งผืน พระพุทธรูปหนึ่งองค์ เข็มกับด้ายหนึ่งชุด สอง บนเรื่องการเงิน ให้ท่านบนด้วยสังฆทานหนึ่งชุด ชำระหนี้สงฆ์หนึ่งร้อยบาท หรือถวายพระพุทธรูปเก้านิ้ว สาม บนเรื่องความรักครอบครัว ให้บนด้วยการถวายดอกกุหลาบแดง บูชารูปปั้นท้าวเวสสุวรรณที่วัดไหนก็ได้ เก้าดอก ถือศีลแปดในวันที่เราเกิด และวันพระ สี่ บนเรื่องความเจ็บป่วยและสุขภาพ ให้ท่านบนด้วย การถวายหนังสือสวดมนต์ ยิ่งเป็นสวดเจ็ดตำนาน สิบสองตำนานยิ่งดีค่ะ ถวายวัดไหนก็ได้ ปล่อยปลา กี่ตัวก็ได้ ห้า บนเรื่องการเรียน ให้บนด้วยการทำบุญ สร้างพระไตรปิฎก ตำราเรียนนักธรรม หรือจะถวายเป็นค่าเล่าเรียนสงฆ์ หรือสามเณรในวัด ที่มีพระสงฆ์เรียนพระปริยัติธรรมก็ได้ค่ะ หก บนเรื่องสอบบรรจุ สอบเข้าทำงาน และเลื่อนตำแหน่งโยกย้าย ให้บนด้วย สังฆทานหนึ่งชุด เก้าอี้หนึ่งตัว ร่มถวายสงฆ์หนึ่งคัน ข้าวของทุกชนิดในการบนแต่ละอย่างนั้น เมื่อได้ไหว้ตามวิธีข้างบนแล้ว จึงค่อยบนบานศาลกล่าว เมื่อท่านได้ดังปรารถนาแล้ว จึงให้ไปทำบุญถวายวัดไหนก็ได้ที่เป็นวัดในศาสนาพุทธ แล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ถวายท่านท้าวเวสสุวรรณและบริวารที่ท่านสงเคราะห์เราทุกเรื่อง กำหนดการคือไม่เกินสามเดือนเห็นผล การถือศีลแปด ถือที่ไหนก็ได้ ขอให้ครบในตัวศีลเป็นพอค่ะ การบนต้องเป็นเรื่องที่ไม่ผิดศีลธรรม เทพเทวดามีจริง ไม่ได้ทอดอาลัยหรือทิ้งมนุษย์ หากแต่มนุษย์ระลึกถึงโดยไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม จึงไม่ได้รับการสงเคราะห์ การให้บนเช่นนี้ คือให้ทำบุญด้วยตนเองจะได้ไม่ติดหนี้บารมีเทพค่ะ เพราะเทพนั้นท่านสงเคราะห์ไม่ได้หวังผลใดๆ เพราะจิตถึงความเป็นเทวะแล้ว ไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่จะต้องมาเรียกร้อง พึ่งกินของเซ่นสรวงสังเวย หรือไม่ได้เรียกร้องให้ใครมากราบไหว้ยกย่อง พวกที่ให้ไปกราบไหว้ยกย่อง หรือกราบกรานนั้น พิธีรีตองแปลกๆ ก็ให้ตรองดูเถอะค่ะ ว่าใช่วิถีของเทวดา หรือเป็นผี แล้วมาแอบอ้างให้ตัวเองนั้นดูสูงส่งกันแน่ อย่างน้อยมนุษย์เรานั้นเมื่อตายไปก็จะไปเป็นเทวดา หรือเสมอตัวก็เป็นมนุษย์ค่ะ อย่าให้ลงอบายภูมิเลย พวกเราจงเร่งสู่ทางพระนิพพาน ทำบุญบารมีกันไว้เยอะๆนะคะ